สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจมอีกแล้วนะคะ นานมากมากมากน่าจะปี2ปีได้มั้งที่เจมไม่ทำแบบคลิปลง YouTube เลยนะคะ เพราะว่ายุ่งมากจริงๆ ยุ่งแบบ ไม่มีเวลามากๆเลยนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรรู้สึกเหมือนไม่มีไฟในการทำคลิปเนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะ เจมก็จะกลับมาทำคลิป YouTube นะคะ เต็มรูปแบบแล้วก็นอกจากของ YouTube แล้วก็ยังจะมี Facebook Fanpage นะคะ ที่สามารถติดตามได้เนาะซึ่งแฟนเพจเจมก็จะอัปเดตสถานการณ์อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็คือเหมือนว่าจะอัปเดตบ่อยกว่าทางช่องทางของ YouTube นะคะ ทุกคนแล้วก็อาจจะมี TikTok ด้วยแต่ว่า TikTok อาจจะน้อยหน่อยนะคะ ก็นั่นแหละเอาเป็นว่าเจมก็จะเริ่มกลับมาทำคลิป YouTube มาอัปเดตสถานการณ์นะคะ การใช้ชีวิตที่ฟินแลนด์แล้วก็มาติดตามชีวิตของเจมกันว่าแต่ละวันทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเจมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้แบบทุกคนดูอะทุกคนคือเหมือนคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าจะทำอะไรก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าคอนเทนต์ก็คือเป็นการใช้ชีวิตที่ฟินแลนด์แล้วกันนะคะ เหมือนเดิมเนาะก็ตอนนี้จะมาอัปเดตก็คือตอนนี้ทำไมถึงจะกลับมาทำคลิปนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีเวลาว่างเยอะ ว่างเยอะมากนะคะ เพราะว่าหนึ่งเจมก็เรียนจบแล้วนะคะ เควินก็โตแล้วนะคะ ตอนนี้เควินก็จะ3ขวบแล้วนะคะ น้องก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะ ไปโรงเรียนแล้วก็อะไรอะไรก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนน้องก็ยังเล็กอยู่ก็งอแงมากนะคะ ตอนนี้ก็น้องก็โตแล้วนะคะ แล้วก็เจมก็เรียนจบแล้วก็ได้ทำงานประจำแล้วนะคะ ก็เลยเอาเป็นว่ามีเวลาว่างเยอะมากนะคะ ก็เลยจะกลับมาทำคลิปนะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กลับมาสนับสนุนนะคะเควินแล้วก็ครอบครัวของเจมด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะห่างหายไปนานหน่อย แต่ว่าก็สัญญาว่าจะพยายามนะคะทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูมากขึ้นนะคะ หรือว่าบ่อยขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนก็มาก็เดี๋ยวประเดิมคลิปแรกของปี 2024 นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูบรรยากาศว่าปี 2024 นะคะ ที่ฟินแลนด์เนาะก็คือวันนี้เป็นวันที่ 18 มกราถูกไหมถูกแหละ 18 มกรานะคะ มาดูสภาพอากาศกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ มาเจอกับเควินมาดูกันว่าเควินโตแค่ไหนแล้วคะน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเควินอ่ะเขาจะแบบอายกล้องมากนะทุกคนถ้าเห็นแบบเจมตั้งกล้องหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบให้ปิดให้ปิดนะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูเจมก็อาจจะแอบแอบตั้งกล้องไว้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องโตแค่ไหนแล้วพัฒนาการน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องก็เริ่มพูดได้แล้วนะคะ แต่ว่าน้องยังไม่พูดภาษาไทยนะทุกคนน้องพูดแต่ภาษาฟินนะคะ ซึ่งเจมแล้วก็สามีก็พูดภาษาฟินกับน้องนะคะ คือตอนนี้เรายังไม่พูดภาษาไทยกับน้อง เพราะว่า น้องตอนนี้น้องจะ3 ขวบแล้วนะคะ แต่ว่าน้องก็ยังแบบพูดไม่ชัดนะคะเราก็เลยปรึกษากันว่าเราอาจจะใช้แค่ภาษาเดียวกับน้องก่อนก็คือภาษาฟินนะคะ พอน้องเริ่มพูดภาษาฟินชัด เริ่มพูดดีขึ้น เริ่มโตขึ้นเราก็อาจจะสอนภาษาไทยน้องนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเรามารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมนะทุกคนก็กลับมาติดตามกลับมาสนับสนุนครอบครัวของเราด้วยนะคะ อาจจะห่างหายไปนานแต่ว่าหวังว่าทุกคนจะยังคิดถึงกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ หิมะตกหนักมาก บรรยากาศโอ้ยวันนี้-7 องศานะคะ ลิลี่ ลิลี่ 7 องศาเดือน วันนี้วันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2024 นะคะ ดูสิ ปกติเดือนมกราก็คือหิมะมันจะไม่ค่อยเยอะแล้วนะทุกคน มันก็จะแบบเริ่มละลาย แต่ว่าปีนี้หนาวมาช้านะคะ เดือนมกรายังแบบนี่อยู่ สามี สามีออกไปตักหิมะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปรับเควินที่โรงเรียนกันนะทุกคน เดี๋ยว แต่งตัว โอ้โห ใส่เสื้อแจ็คเก็ต กล้องสั่นนิดนึง เอาหมวก คิดว่าจะใส่ได้ไหมเมเดียว ได้เว้ย ได้เฉยเลย ใส่รองเท้า อึ๊บ เดี๋ยวให้ดู ก็จะประมาณนี้ เสื้อข้างในก็แบบ เหมือนเสื้อเป็นขนอะมันจะแบบอุ่นนะคะ แล้วก็แจ็คเก็ตทับอีกรอบหนึ่ง รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าบูท แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ถุงมือแล้วก็ผ้าพันคอนะคะ เสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนกล้องใหม่ เมื่อกี้ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาใช้กล้อง GoPro ไปรับเด็กน้อยค่ะ เอาระเบียบละ ดูบรรยากาศ ตอนนี้เวลา น่าจะเกือบ 4 โมง เกือบ4 โมงเย็นนะคะ บรรยากาศก็จะแบบ มืดมืด ดูรถ คือวันหยุด2 วัน รถก็จะแบบเต็มไปด้วยหิมะ กล้องหมดแล้วไหม ทาราม ก็จะประมาณนี้ หนาว แต่ว่าถ้าเราแบบแต่งตัวเยอะๆหน่อยมันก็จะไม่ค่อย หนาวเท่าไหร่นะคะ มันมืดเนาะ ขนาดเพิ่งจะแบบ4 โมงเย็นนะยัง มืดอะวันนี้ไม่แทบจะไม่มีแสงอาทิตย์เลย อาทิตย์ไม่ขึ้น เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็น ตุ๊กตาหิมะที่เควิน มาปั้นกับพ่อเขานะคะ ปั้นตั้งนานแล้วปั้นก่อนปีใหม่แล้วค่ะนี่ก็แบบหิมะตกมาเรื่อยๆดูความ หิมะเยอะ ดูสิว่ามันแบบลึกขนาดไหนทางที่ขุดไป <laughs> ตรงประตูตรงนี้ ไปเราจะไปรับเควินกัน ไปเลยไปรับเควิน โอ้โห
Terve.
Oho. Iso kylmä.
Moi Kevi. Oliko kiva päivä? Päiväkoti kiinni.
Aha. Tatti missä
Täti on kotona. Kato he he. Sano.
Mitä ne sano?
<laughs>
No.
Passa siellä.
Mitä siellä puhut?
Kaikki hyvin, mutta ei oikein maistu. Se on
Passa siellä.
pokkana.
Passa siellä.
Niin, pokkana keitto, se Kevin ei maistu.
Passa siellä ali.
Niin.
Passa
Ja muuten hyvin.
Ja joo, muuten hyvin ja...
siellä ali. Sasa passa ali.
Niin, ja tykä leikki ulkona ja iso pallo.
Tätä. Pallo.
Niin, iso pallo.
Pallo on the
Niin, muistatko Kevin, meidän kotona on iso pallo, se sininen.
Otetaan.
Joo.
Sininen pallo.
Tää sininen.
No niin.
Koira, koira. Missä on koira?
Minä naapurin koira.
Hau hau. Naapurikoira. Kato, meneekö tää liuku? Juokse siihen.
Oho, paljon lunta.
Oi.
Täti pallo.
Ei oo pallo. Missä on pallo? Onko kylmä? Oh-oh. Onko kylmä? Niin, varovasti. Niin, siellä pallo. Onko kylmä?
Ei oo.
Onko lumiukko?
Minä
Mm.
Siitä.
Lili on sisälle.
Ei päässyt.
Eikö pääse? Oh-oh.
Vau, mitä.
Mm.
Vauva tätä.
Mm.
Kaajaska joki.
Koira on.
Agna vauva.
Mm.
Kaajanna.
Joo.
Adi. Kaajanna vesikaja.
Joo.
Adi kaajanna vesina.
Mm.
Oh,
Mm-hmm.
kaka. Vauva meneekö vauva?
Wow. Voi pallo. Oho, oho.
Vauva me vauva.
Oho, onko se pieni pallo?
Ei ole vauva.
Ei ole iso pallo.
Vauva siellä
Niin, iso pallo siellä.
vauva. Käsi.
Käsi.
Täytyy käsi.
Mm.
Käsi tätä.
Käsi, Kevin.
Wow, vesikunta.
Wow.
Tuo
Mm. Iso, iso. Iso, iso, iso pallo. Mm. Oho. Oho. Oh, oh. Mm. Ei pääse varovasti.
Wow, mistä ei viitti.
Mm. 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 Eikä pääse. Mm-hmm. Oho. Oh-oh. Mm-hmm. Mm-mm. Meneekö suuhun?
Na.
<laughs> Ui, ui. Varo, varo.
Wow,
Varovasti. Se ei liian paljon lunta. Uh-uh. No tulee pimeä.
Wow, pallo.
Wow, pallona.
Veki menee pallo.
Mm. Näytä.
Pallo, pallo sinne. Anta pallo sinne.
Niin, näytä äitillä pallo.
Pallo, anta sinne.
Tekee uusi. Tekee uusi pallo.
Pallo.
Oho.
Oh, pallo.
Oho.
Pallo.
Pallo.
Oh no, vittu meni pallo.
Meneekö sisälle? Kylmä.
Pallo.
Varovasti.
Pallo.
Pallo. Oho.
Anna pallo mene vittu.
Mm.
Mennäänkö sisälle?
Pallo.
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 Mm.
Pallo siitä.
Pallo.
Se aina pallo.
Niin, antaako äiti pallo? Oi,
Pallo meni.
Vau, รถ ไทยมาถ่ายหิมะ
Ai, ota pois.
รถมาถ่ายหิมะโอ้ Lumi pois. Traktori tulee. Kato, tulee tää vielä. Niin, traktori tulee.
Taas.
Wow. Traktori tulee. Oh, wow, kato. Moi. Sano heippa, traktori.
Meni
Niin, lumi menee pois. Nyt se lumi menee.
Meni sinne kai.
Niin, traktori menee sinne. Kato.
Meni sinne.
Traktori. Oho. Tule lisää. Wow. Traktori vielä.
Baba.
Wow. Oh oh.
Baba.
Vielä tulee. No se meni. Oho. <laughs> Onkopa kylmä? Huhu. Ah, huhu. Huhu. <laughs> Oi, oi, oi. <laughs>
Mene sinne tää.
Niin, traktori meni sinne. Meneekö sisään?
No,
No. No.
pallo.
โอ้ยหนาว เด็กไม่ยอมเข้าบ้าน Pallo no.
Ai.
อ๋อ
Ai.
Äiti ดู เด็กไม่ยอมเข้าบ้าน โอ้โห ก็iso pallo.
Eikä
Meneekö sisään?
pallo.
Meneekö sisään?
Ei.
Eikö? ไม่ยอมเข้าบ้านหนาวมาก คุณแม่บอกว่าเข้าบ้านไหม บอกไม่เข้า <laughs> โอ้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  Meneekö sisälle?
No.
No, no. No, no.
Tässä pallo.
Niin. Tekeekö vielä pallo?
Pakko pallo.
Niin. Kohta hanskat menee pois.
Pallo.
Vau, pallo.
Oh.
Sanopa heippa. He he.
Tässä pallo.
Heippa.
Papa.
Heippa เดี๋ยว <laughs> เตรียมจะเข้าไปในบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
Wow. Baba.
Sano vielä heippa hei hei.
Baba.
Iso palo, sano hei hei vielä. Heippa.
Uh-oh, which way?
Heippa.
Okay.
Onko iso no? Heippa.